เอาไงดีเพื่อน เฮ้ย โอ้คามือ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Slam Dunk เซิร์ฟไต้หวันนะครับ โดยที่วันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวที่ยังไม่เข้าไทยอีกครั้งนะครับ ตัวในวันนี้ก็จะเป็นตัวซากุรางิร่างสองนะครับ นี่เป็นร่าง skinhead เลยครับ เดี๋ยวก็จะมาเล่นกันให้ดูได้ว่าตัวนี้มันเก่งหรือเปล่า อ่า แต่ที่ผมใช้กันพวกเซิร์ฟจีนอ่ะเป็นตัว meta เลยนะเขาเล่นเยอะอยู่นะตัวนี้ เพราะมันเก่งหลายด้านครับ อ่า โดยร่างสองนี้ครับ มันต่างจากร่างหนึ่งแบบเห็นได้ชัดก็คือการชูตของมันครับ คือมันชูตได้แม่นครับ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าไอ้ร่างหนึ่งมันเนี่ยคือมันชูตไม่ได้เลยครับ ทั้งสองแต้มสามแต้ม คือมันชูตลงยากมากตัวเนี่ย ก็คือตามฉบับเนื้อเรื่องเลยครับ แต่ร่างนี้ก็คือเป็นร่างที่อัปเกรดมา เพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันไปฝึกชูตมาไง มันไปเก็บตัวฝึกชูตมาทำให้เกิดร่างนี้ครับ
ว้าว
อ่า จะทำให้ร่างนี้มันชูได้แล้ว อ่า ถือว่าเป็นข้อดีที่เพิ่มเข้ามานะครับ อ่า กราฟมันก็ตามนี้เลยครับ ก็โดดเด่นไปทางโซนใต้แป้นเหมือนเดิม อ่า แต่ก็ชูตแม่นขึ้นประมาณนี้ครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับ ว่ามี skill อะไรบ้างครับร่างนี้ มาที่ ulti ก่อนนะครับ ก็เป็นการเขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ใช่ alley-oop นะ เขาเรียกว่าเหมือนบอลมันกระชอกออกมา แล้วเราก็กระโดด dunk เข้าไปยัดห่วงเลยครับ โดยที่บอลไม่ตกพื้นนะ อ่า ตามภาพประมาณนี้ ใน เอ็น บี เอ นี่เห็นกันบ่อยมากเลยท่านี้ ท่าแรกครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นการ jump shoot ธรรมดา อ่า อันนี้ไม่มีอะไร skill ที่สองครับ อันนี้ก็เป็นการ rebound ครับผม ปกติครับ skill ที่สามครับ อันนี้ก็เป็นการบล็อกธรรมดาธรรมดา ต่อไปครับ skill ที่สี่ครับ อันนี้เป็นการกระโดด dunk มือเดียวครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ skill ที่ห้าครับผม อันนี้ก็เหมือนเป็นการเขาเรียกว่าอะไร air ball หรอ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเขาเรียกอะไร อ่ะ เก็บตกบอลครับ แล้วก็ air ball ขึ้นไป เรียกถูกป่ะ <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill ซากุรางิร่างสอง เดี๋ยวผมพาไปดู rune นิดนึงกันว่า rune ผมอะใช้อะไรบ้าง อ่ะ ก็มีแค่นี้ครับ คือไม่มี rune ครับ ก็ปั้นมาเท่านี้ เพราะว่าเวลตัวผมเนี่ย สิบหก เอง ก็เล่นเท่าที่มีนะครับผม ก็ผมจะเล่นได้ดีที่สุดกัน โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันว่าตัวมันทำอะไรได้บ้าง ไป let's go เยี่ยม เราต้องเล่นไหนเนี่ย เพื่อนมา เพื่อน เออ เรา layup สามัญชนเองไม่ต้องห่วง เฮ้ย โอเคเพื่อนสวย ไม่น่าเล่นเลย เฮ้ย เอาว่ะ steal เยี่ยม เพื่อนเรา dunk ได้นะ alley-oop มาสวยจัดเพื่อน นำมาแล้วสี่ เปิดได้ดี อยากทำแต้มบ้างจังเลย ทำอะไรวะ เฮ้ย นี่ไง อย่าดันดิ มาดิ รอปิดใต้แป้นไม่เดินด้วย ฮึบ สวยเพื่อน เราเล่นวงนอกให้ก็ได้อะ เฮ้ย โอ้โห อะไรวะ ไม่ลง สวย เรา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 เอง เราเอง alley-oop รัวๆเลยว่ะ ให้เราได้เล่นมั่ง <laughs> เล่นกันอยู่สองคนเนี่ย มารีวิวตัวนะ ไม่ได้โชว์เลย โห ตบดีจัด โอ้โล่งๆ โห เรียบร้อย ไม่มีใครปิดเลย ตัวใครวะ ตัวเราเหรอ <laughs> เฮ้ย ตัวเรานี่หว่า โทษครับ โทษ นี่ไง วิ่งกลับมาดังด้วย ผมวงมันไกลอยู่นะครับ ประมาณจุดโทษเลยอะ เฮ้ย ไกลเนี่ย ดังได้ไกลจัดๆ เฮ้ย โห อะไรวะ ต้องไปปิดแล้วไม่ได้แล้วครับ กะว่าผมจะเล่นใต้แป้นซะหน่อย ไม่ได้ละ ถ้ามันยิงแม่นขนาดนี้ เฮ้ย อันตีเลยว่ะ คือเราอันตีมาเร็วจัด โอ้ อย่าบังดิ เฮ้ย อย่าเบียด ออกไป นี่ไงตบ เออ ตบแม่ง โอ้โห <laughs> แม่ง alley-oop อยู่อย่างเดียว ใช้เป็นอยู่ท่าเดียวเหรอ เฮ้ย ลงมะเนี่ย ไม่ลงว่ะ สวย เจอชุด เจอชุด เอ้า what โดน steal เฉย คามือเลย โห จะชูดโชว์ซะหน่อย ลูกชุดเก็บตัว เฮ้ย โห แม่งเด้งโคตรไกลเลยอะ เฮ้ย เอาอีกแล้ว โอ้โห อะไรวะ แย่แล้วครับ เป็นยิงสามแต้มละ ไม่ได้ เพื่อนเราเอง ลูกชุดเก็บตัว เออ เฮ้ย ได้ว่ะ ถึงจะบล็อกง่ายไปหน่อย แต่ก็ได้อยู่ สวย เราดังนะ เราดังได้เฮ้ยมาอีกแล้ว ulti เร็วจังเลย เฮ้ย ulti มาเร็วจัด เรานี่เพิ่งได้ครึ่งเดียวเอง เฮ้ยมันเอาอีกแล้ว ช่วยกัน rebound โอ้โหอะไรวะ ไม่มีลุ้นว่าดีประเด็น ฮึบเอ้ย โอ้โห rebound ไม่ได้เลยว่ะแย่แล้ว เอาไงดีเพื่อน เฮ้ยโอ้โหคามือยังไม่ได้ทำอะไรเลย วิ่งเอาคืนโมโหเออสวยเพื่อนเอาติดอีก ชิบหาย เพื่อน เราว่างเราว่าง กูว่าง เออยืนโล่งๆเนี่ยไม่ส่งเรา ไม่ไปไม่เป็นไรเพื่อนเราได้แต้มก็โอเค โอเค เฮ้ยใจเย็นเพื่อนรีบยิงเกิน เฮ้ยเพื่อนเราเล่นดีจัดเลยครับเซนเตอร์ตัวนี้ส่วนเราล่ะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ช่วยเพื่อนไม่ได้ อ่ะยืนรอใต้แป้นเลยกันโอ้โห เดี๋ยวผมจะทำตัวให้มีประโยชน์ก่อนแล้วกัน เฟกหลอกไปทีนึงเอ้าไม่ได้เฟกอีกแล้วโอ้โหท่านี้ ชิบหายแล้วก็โยนเกมอีกรอบนึง เพื่อนด่าไปเนี่ย โอ้โห สวยจัดๆมันชุดเฮ้ยเอาว่ะเพื่อนเราเอง เพื่อน ฮัลโหล ไป เฮ้ยเอาคืน ชุด เอ้ยอะไรวะ เออโอ้โห แก้คืนได้อยู่อ่ะ แน่ดังไม่ลงโดนบล็อกจะไม่ว่าแต่แม่งดังไม่ลง เฮ้ยเอาว่ะ สวยเพื่อนยิงเลยยิงเลย ยิงเลยยิงเลยเมียติ อติแม่งสามรอบแล้วอะ สุดจริงๆว่ะคนนี้ ทำไมอันติเราลดเรื่อยๆเลย วัด อะไรวะ rebound เออ ออกก่อนเอ้ยใจเย็นใจเย็นออกก่อนเพื่อนเอาไป ส่งเพื่อนยิง ไม่ยิงเราเองนะ มา ช่วยกันทำแต้มครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตีให้ดูนะถ้า จะใช้ได้ไหมเนี่ยเวลาจะหมดแล้วทุกคน เสียดายจังเลย โอ้โหไม่โดนแน่ โอ้โหครับที่โหลครับไม่ต้องสงสัยเลยครับเล่นอย่างนี้ <laughs> ทำไมเราไร้ประโยชน์จังเลยอะเซนเตอร์เราโคตรแบกดูดิ ทุกอย่างอะทำทุกอย่างให้เธอแล้วอะดูดิแต้มก็ทำ rebound ด้วยบล็อกอีกโอ้โห สุดจัดครับคนนี้ ส่วนเราล่ะไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวซากุรางิร่างสองเนาะ ผมอาจจะเล่นได้ไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยครับ เล่น skill เนี่ยไม่ค่อยครบเท่าไหร่ ก็ผมก็เล่นให้รู้เฉยๆนะว่าแบบ skill มันมีประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ได้เล่นจริงจังอะไร ก็เล่นลองตัวไปงั้นแหละ ผมเล่นตาแรกด้วยนะ ตามตานั้นนะ ก็อาจจะงงๆหน่อยเนาะ ก็พยายามเล่นได้ดีละ ก็ส่วนเรื่องตัวละครตัวดีครับ ผมมองว่ามันเป็นมันเก่งนะ ผมว่ามันเก่งแหละ เพราะว่าไอเดเซิร์ฟจีนะไอพวก rank สูงๆมันก็ใช้กันอยู่นะตัวเนี้ย เออ แต่ยังไงก็อยู่ที่คนเล่นแหละเนาะ <laughs> เออ มันจะเก่งได้อยู่ที่คนเล่นอยู่ดี อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูพรสวรรค์นิดนึงแล้วกัน เยอะนะตัวเนี้ยท่าเยอะมากผมบอกเลย เดี๋ยวทุกคนดู ดูดิ ไม่ใช่น้อยๆนะ แล้วจนกว่าจะอัพบทนี้โอ้โห แม่งใช้ตัวมันเท่าไหร่วะเนี่ย แล้วแล้วไอ้ที่อัพการ์ดตัวมันหายากด้วย นี่ครับ และ ulti มันสามารถเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันใช้ได้สองแบบครับ มีการบล็อกกับการ rebound เนาะ เออหลากหลายดี เป็นตัว ทั้งตั้งรับทั้งบุกได้ ดีครับ ยืดหยุ่นดีตัวนี้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวซากุรางิร่างสองนะครับ ก็เป็นตัวที่ดีครับ เออสรุปหลายรอบแล้วจะย้ำอะไรตั้งนานเนี่ย ก็เป็นว่ามันเก่งแล้วกันอ่ะ ก็เดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นอะไรก็รอติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ